เอาล่ะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบวิธีที่ดีที่สุดนะผมที่จะได้แผ่นเสียงมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำตามหน้าปกกันดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยนะครับเราต้องเอา obsidian เนี่ยมาทำเป็นหลุมก่อนนะครับ ก็เอาเป็นหลุมอ่าสามคูณสามแล้วกันนะครับผมมา อย่างแรกก็วางล้อมรอบแบบนี้ก่อนเลยครับผม เอาละฮะจากวันนี้เนี่ยเราได้หลุม obsidian มาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ creeper ไปแบบเยอะๆเลยนะครับฟืบใส่เข้าไปแบบนี้เลยผมปึ๊บใส่เข้าไปกี่ตัววะเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ตัวนะครับเอาสักร้อยตัวดีกว่าฟืบโอเคร้อยตัวครับเริ่ม lag แล้วครับจังหวะนี้ทีนี้เนี่ยเราจะขังอ่า skeleton ไว้ตรงนี้นะครับอ่าแป๊บนึงนะขังไว้ตรงนี้ละกันนะผมแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นอ่า netherrack นะครับ netherrack โอเคตรงนี้ผมถามว่าทำไมวาง netherrack นะครับก็เราจะจุดไฟไว้นั่นเองครับผมคือแบบเวลา skeleton เนี่ยมันยิงอันนี้มาเนี่ยมันจะเป็นลูกธนูไฟครับซึ่งเราจะวาง ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้ผมอ่ากลางอากาศเลยนะครับปึ๊บวางไว้ประมาณตรงนี้ละกันแล้วผมก็คือแบบถ้า ที เอ็น ที นี่แหละตกไปโดน creeper แล้วมันระเบิดตายใช่ไหมมันก็จะแบบ drop แผ่นเสียงแบบเยอะมากเลยครับอ่ะหลักการก็เป็นประมาณนี้แหละครับทีนี้ก็จะวางอ่าอุดมาแบบนี้เลยนะครับผมโอเคทีนี้ก็เอา skeleton มาวางไว้ข้างในนะครับ skeleton ใส่ไว้ตรงนี้ครับผมอ่ะมาทีนี้เนี่ยเราก็จะมายืนตรงนี้ครับผมรอให้แบบ skeleton มันยิงมานะครับเป็น survival ไหนยิงมาได้ยิงมาดิฮัลโหลฮัลโหล bro เอ้ยเนี่ยยิงมาละแต่ตอนนี้ยังไม่โดนครับเอาดิเอาดิยิงให้โดน ที เอ็น ที อ่ะเอ้ยไม่โดนนะเอาใหม่เอาใหม่รอดีๆครับฟืบยิงมาเอ้ยไม่โดนว่ะตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะตายเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินแอปเปิลทองมาหนึ่งแล้วผมคือแบบมันไม่โดนสักทีอ่ะเอ้ยโดนหน่อยดีมันยากนักหรอฮะ เอาละฮะเจ้าวันนี้โดนแล้วครับผม ที เอ็น ที เนี่ยมันก็จุดลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตุ้มครับผมเอาเรียบร้อยครับผมกลายเป็นศพหมดเลยนะครับมาเรามาดูดีกว่าได้แผ่นเสียงหรือเปล่าวู้โคตรเยอะเลยครับไหนลงไปเก็บไปฟรึบโอ้โหคือแบบเต็มตัวฮะคุณผู้ชมและนี่คือวิธีที่ดีที่สุดนะผมในการได้แผ่นเสียงมานะครับซึ่งแบบโอ้โหได้มาแบบถ้าใส่กล่องก็คือเต็มคลังอะครับคือแบบเยอะมากๆอะดูดิ creeper ร้อยตัวนะผมก็ drop หมดเลยอะซึ่งวิธีนี้เนี่ยถ้าทำใน survival จริงๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าก็ทำได้แหละแต่มันค่อนข้างยากนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็เขาบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าแบบเรา stack ลูกธนูไว้เยอะๆใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วแบบด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำพุ่งอ่ะคุณผู้ชมอ่ะถ้าลูกธนูมันหล่นลงไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามา test กันดูดีกว่าครับซึ่งผมว่า lag แน่เลยว่ะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราจะทำไว้ประมาณตรงนี้ละกันนะผมพื้นที่โล่งๆนะครับอย่างแรกก็ทำเป็นหลุมเหมือนเดิมเลยฮะ ซึ่งหลุมนี้ผมเราก็จะใส่เป็น soul sand นั่นเองครับอ่ามันจะได้แบบกลายเป็นน้ำพุ่งนะครับทีนี้ก็วางน้ำไปให้เต็มเลยครับผมฟืบพุ่งยังวะเนี่ยยังไม่พุ่งฮะหรือพุ่งแล้ววะอ๋อเนี่ยพุ่งแล้วพุ่งแล้วอ่า let's go เอาละครับไหนลอง test ใหม่ดิพุ่งยังฟืบอ่าโอเคเหมือนมันยังพุ่งไม่สุดเลยผมคิดไปเองวะแป๊บนึงนะเอาล่ะไหนลองดูใหม่ดินี่ครับผมพุ่งหมดทุกจุดแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละทีนี้ผมจะเอาเป็นอ่า slab มาแล้วกันนะครับเอาเป็น slab แล้วก็ผมจะวางไว้ตรงนี้ครับผมมาทีนี้เนี่ยผมก็จะยิงเป็นธนูเข้าไปนะครับยิงเข้าไป stack ไว้ตรงนี้นะครับผมโหแต่ถ้าผมยิงเองเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย มันน่าจะนานเกินไปหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราทำวงจรดีกว่าเอาเป็นอ่า dispenser กับ observer แล้วกันครับเราจะวาง dispenser อ่าหันลงมาแบบนี้นะครับทีนี้ก็วาง observer สลับกันนะผมอ่าด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แป๊บนึงนะฟึบอ่าน่าจะได้แล้วเนี่ยผมมันก็จะแบบเป็นวงจรยิงเรื่อยๆนะครับเราจะเอาลูกธนูใส่นั่นเองครับผมใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับเอาล่ะมาแล้วผมก็จะช่วยมันยิงด้วยครับยิงไปยิงไปเออประมาณนี้ครับผมเอ้ยผมใส่ไปหลายๆชุดเลยดีกว่านี่ประมาณนี้ครับผมถ้าตามที่ผมคิดนะมันจะต้อง lag แน่เลยว่ะคุณผู้ชม lag แบบ frame ตกอ่ะตอนนี้ frame ผมประมาณแบบร้อย อยสามสิบกว่านะครับไหนดูซิมันจะเหลือเท่าไหร่ครับผมเอาล่ะมาประมาณนี้น่าจะพอแล้วครับเก็บมาแล้วกันนะผมจากวันนี้ก็ทุบทิ้งครับมาเรามาลองดูดีกว่านะครับถ้าลูกธนูเนี่ยหล่นลงน้ำนี้ผมมันจะเกิดอะไรขึ้นครับสาม สอง หนึ่งทุบเลยผมจากวันนี้ฟรึบเฮ้ยคุณผู้ชมมันจะเป็นเหมือนแบบน้ำพุ่งอ่ะดูดิดูฟองครับกลายเป็นน้ำพุ่งนะครับซึ่งถ้าเรากลายเป็น survival เนี่ยแล้วลองลงไปมันจะเป็นยังไงครับไม่ลองก็ไม่รู้ครับจังหวะนี้ลองลงไปครับฟืบไหนดูสิอู้โดนแล้วผมโดนลูกธนูอ่ะเอาใหม่ดิฟืบเนี่ยเห็นป่ะโดนเหมือนโดนยิงธนูใส่เลยครับอ่าว่ายโอ้โหเป็นน้ำที่แบบเราว่ายไม่ได้นะครับว่ายไปปุ๊บโดนลูกธนูอย่างเงี้ยครับผมโอ้ยลูกธนูปักตัวเต็มเลยนะฮะแล้วถ้าผมเอา monster ลงไปอ่ะอย่างเช่นอ่ะลุง villager แล้วกันแบบลุงอยากว่ายน้ำไงเอาลุงลงไปครับจังหวะนี้ไหนดูดิลุงโดนเปล่าอ่าผลักไปครับปุ๊บไหนดูดิเฮ้ยลุงเหมือนไม่โดนเลยว่ะลุงไม่โดนเหรอเนี่ยโดน <laughs> ลุงโดนแล้วครับเอื้อลุงว่ายไปแล้วก็ลุงก็เด้งกลับมานะครับ what the fuck เฮ้ยประเด็นคือแบบเมื่อกี้มันวิ่งเข้าหาด้วยนะอะไรวะเนี่ยลุงซาดิสเหรอแต่ถ้าอยากให้หายไปนี่ก็เหมือนอันนี้มันจะเก็บอยู่เหมือนกันนะเอ้ยถ้าเป็นครีเอทีฟมันจะเก็บลูกธนูเปล่าวะเฮ้ยไม่เก็บอะแล้วก็พุ่งอยู่ตรงน้ำเนี่ยฮะ <laughs> ไม่เก็บด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะ kill ทิ้งนะครับ kill arrow ทิ้งครับผมจังหวะนี้ enter ไปครับอ่ามันจะได้ไม่ lag นะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมเขาบอกว่า piston trick อันนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความสุขนะครับก็อย่างแรกเนี่ยมันเขาจะใช้เป็น piston ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาจะวางสลับกับไอเนี่ยมันเป็นแบบ item ใหม่คุณผู้ชมมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยเซนเซอร์ครับผมมันจะเป็นแบบของใหม่ที่ต้องเสกเอานะครับมันยังไม่มีตรงนี้อ่ะอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็คือแบบมันจะเหมือนตรวจจับเสียงนะครับถ้ามันมีเสียงปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมีสัญญาณไฟ redstone อะไรแบบนี้ครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองวางกันนะครับอ่าวางแบบสลับแบบนี้ครับผมแล้วก็วาง piston ไปนะครับอ่าเราก็จะลองวางไปเรื่อยๆเลยนะครับจังหวะนี้อ่าประมาณนี้แล้วกันนะผมวางไป โอเคผมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้วงจรนี้มาแล้วนะครับซึ่งผมวางผิดนิดนึงครับผมจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมปกตินะครับแต่แบบผมวางเป็นแนวเฉียงแบบเนี้ยแต่ช่างมันแล้วผมมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับก็เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันมันจะเป็นวงจรที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็คือแบบมันจะมีเสียง piston แบบชึกๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะทีนี้เนี่ยมันก็ตรวจจับเสียงครับผมแล้วมันก็ดันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม มัน <laughs> ก็จะเป็นวงจร piston ที่แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับนี่ซึ่งบวกกับเราเดินด้วยแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งไม่สิ้นสุดเลยนะครับแบบว่าถ้าใครเบื่อๆเนี่ยก็ลองทำวงจรนี้แบบมานั่งมองอย่างนี้ได้ครับเนี่ยเมื่อจะเป็นอยู่เงี้ยครับไม่มีวันจบเลยฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นวงจรที่แบบว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับคือแบบเวลาเรายิงธนูใส่เป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบลูกธนูยิงกลับมาโดนเราด้วยนะครับอ่าสำหรับของที่ต้องใช้นะผมก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสร้างไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันมาสำหรับขั้นตอนแรกเลยผมอย่างแรกเนี่ยเราจะวางเป็นอ่า sticky piston ตรงนี้นะครับคืออ่าขุดไปบล็อกหนึ่งครับผมแล้วก็วางนะครับแล้วก็บนนี้เนี่ยเราจะวางเป็น target หรือเป้าหมายนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นเป้าแบบนี้นะครับแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้สามอันนะครับหนึ่ง สอง สามครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น dispenser ครับปึ๊บอ่าแล้วเราก็จะใส่เป็นแบบว่าลูกธนูไปนะครับซึ่งผมใส่ไปเยอะเลยแล้วกันนะผมทีนี้เนี่ย step แรกครับผมเราจะวางอ่า redstone สองอันแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางลงมาครับด้านนี้เนี่ยเราจะทุบอ่าตรงนี้ออกนะครับผมทุบไปอ่าประมาณเนี่ยนะครับผมมาแล้วก็ตรงนี้วางเป็นทางลงนะครับเออลืมบอกตรงนี้เนี่ยทุบออกครับผมแล้วก็วางอ่า redstone torch นะครับนี่มันก็จะเป็นการแบบว่าให้ไฟอ่า piston เนี่ยให้มันดันขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวาง repeater ไปตรงนึงอันนี้ผมอันนี้ไม่ต้องโยกอะไรนะครับแล้วก็เชื่อมมาแบบนี้เลยครับผมอ่าอันนี้คือว่าเสร็จแล้วนะครับด้านนี้อีกด้านหนึ่งครับผมก็สร้างไม่ยากเลยครับอย่างแรกก็จะวางบล็อกไว้ตรงนี้ผมเป็นการอ่ากั้นไว้ตรงนี้นะครับส่วน repeater เนี่ยเราจะวางสองจุดนะครับหนึ่งจุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับผมอันนี้เนี่ยโยกสุดนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ครับผมที่เหลือก็วาง redstone แบบนี้เลยนะครับมันก็จะแบบเชื่อมจากตรงเนี้ยเลี้ยวมาแบบนี้ครับผมอ่ะอันนี้คือแบบถูกต้องแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยถ้าเรายิงเข้าไปใช่ไหมคุณผู้ชมเราจะโดนยิงลูกธนูกลับมาครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะยิงเข้าไปแบบนี้ครับผมฟึบ เอาล่ะนี่ แล้วจะโดนยิงกลับมาแบบนี้ผมเป็นเหมือนแบบวงจรแบบเกรียนๆนะครับซึ่งผมจะลองวางอุดดูแล้วกันอ่าวางไปนะครับผมปึ๊บวางไปแบบนี้เลยฮะโอเคผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป้าซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งสมมติถ้าคนไม่รู้เรื่องเนี่ยมายิงมาผมอ่ะก็เหมือนแบบซ้อมไม่เฉยแต่แบบเนี่ยโดนยิงกลับด้วยนะครับเอาใหม่ยิงใส่เป้าไปแบบนี้ผมแล้วก็มันก็จะมีลูกธนูยิงมาโดนเรานะครับซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบเกรียนมากเลยครับเนี่ย <laughs> ยิงไปแล้วก็โดนยิงกลับนะครับ what the fuck เห็นไหมจังหวะนี้ผมใกล้ตายแล้วครับฟืบโดนมาผมอีกสักลูกหนึ่งน่าจะตายแล้วแหละเรียบร้อยฮะก็สามารถสร้างไว้แบบเกรียนๆเล่นๆได้นะครับเผื่อแบบใครมายิงธนูอะไรอย่างงี้ไงถ้าแบบไม่รู้มาก่อนเนี่ยก็คงงงเหมือนกันนะครับยิงไปแล้วแบบเอ้ยทำไมโดนยิงกลับวะอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นวงจรแกล้งเพื่อนที่เกรียนดีเหมือนกันฮะและหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นวิธีการปกป้องหมู่บ้านเนี่ยจาก raid นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูดีกว่าครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราน่าต้องเปลี่ยนนะครับอ่าเปลี่ยนจากดินเป็นแคมป์ไฟแล้วกันมาผมอย่างแรกเนี่ยเอาอ่าบล็อกหญ้าออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นแคมป์ไฟนะครับแล้วก็แคมป์ไฟประมาณอ่าสิบแล้วกันน่าจะได้อยู่ไหนดูดิฟึบนี่จะเป็นอ่าแคมป์ไฟสิบชั้นนะครับแล้วก็ bedrock หนึ่งเนี่ยผมซึ่งน่าจะได้แล้วแหละจังหวะนี้สร้างไปเลยครับเอาละฮะจังหวะนี้โอ้โหดิ lag ไปหมดเลยครับอ่าเดี๋ยวผมปิดอ่า shader ดีกว่าก็คือตอนนี้เนี่ยโลก Minecraft ของเราผมจะเต็มไปด้วยแคมป์ไฟนะครับดู frame rate ดิ เหลือนิดเดียวเองครับก็คือเหมือนแบบเหมือนแบบแอนิเมชันไฟมันเยอะจัดนะครับมันเลยแบบ lag อะไรอย่างงี้นะผมอย่างแรกเนี่ยเราจะลองไป survival มาเดินดูนะครับไหนดูดิฟึบเนี้ยผมเดินไปก็เจ็บแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยแต่มันไม่มีเสียงแล้วอะคือมัน lag ขนาดนั้นเลยเหรอดูดิไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เราเจ็บเลยครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยผมจะ give effect bad omen ก่อนนะครับเอฟเฟกต์อ่า give ParKilleRz นะครับ bad omen enter ไปครับผมจังหวะนี้ถ้าเรามาหมู่บ้านเนี่ยน่าจะมี raid มานะไหนดูดิได้เปล่านี่ไง raid มาแล้วผมเราจะมาดูดีกว่านะครับว่า raid มันจะเป็นยังไงครับถ้าเจอแบบแคมป์ไฟขนาดนี้นะครับผมเอาล่ะจังหวะนี้หลอดเต็มแล้วครับฟืบไหนดูซิ raid มาเปล่านี่ไง pillager โผล่มาแล้วครับเอ้ยคุณผู้ชม pillager โดน burn ครับดูดิเห็นปะ pillager โดน burn อะ what the fuck อ่ะตบมันลงไปครับไหนดูดิ pillager เออโดน burn ไปจังหวะนี้ไม่รอดครับไม่รอดแล้วประเด็นคือมันไม่ขึ้นมาด้วยเหรออะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ขึ้นมาเฉยเลยครับดูดิเนี่ยมันก็ตายเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ what the fuck งงเหมือนกันครับดูแถบเลือดดิเห็นปะเฮ้ยชนะ raid แล้วเหรอ <laughs> ชนะง่ายๆแบบนี้เลยครับเฮ้ยเกินไปเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมวิธีชนะ raid ง่ายๆครับก็แค่ตบให้มันลงแคมป์ไฟเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นมาแล้วครับมันก็วิ่งแคมป์ไฟอย่างเงี้ยจนตายแล้วผมถือว่าเจ๋งฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับเราจะมาดูนะผมว่า iron golem เนี่ยสามารถแบบซ่อมแซมได้ด้วยอ่าน้ำยา regen ได้หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอย่างแรกก็ดาบ netherite แล้วกันครับสับไปเลยผมเอาให้แบบมันร้าวนะครับร้าวแบบใกล้ตายอะไรเงี้ยเอาละโอ้โหนี่ร้าวจะจัดเลยครับปกติเนี่ย iron golem เนี่ยเหมือนจะใช้เป็นเหล็กในการซ่อมใช่ไหมนี่คลิกขวาไปครับนี่ก็จะเป็นการซ่อมแซมผมแล้วก็สับไปใหม่ครับเอาล่ะมาทีนี้เนี่ยเราจะลองใช้น้ำยา regen ซ่อมแซมดูครับไม่รู้ได้หรือเปล่านะอ่า regeneration นะผมเอาเป็นอ่าอันนี้แล้วกันมาจากวันนี้ลองปาไปครับสาม สอง หนึ่งปาไปฟืบได้เปล่าฮะตอนนี้คือแบบปาใส่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่เหมือนจะไม่มีผลเลยหรือเปล่าเนี่ยเออเอ้ยเอ้ยคุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่เห็นปะมันแบบกำลังซ่อมแซมตัวเองครับดูดิดูดิรอยร้าวมันกำลังหายไปอ่ะนี่ไงรอยร้าวมันหายไปแล้วครับผมเอ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันแบบใช้ไม่ได้เนี่ยสำหรับน้ำยา regen นะครับก็โอเคตอนนี้ความรู้ใหม่เลยครับ iron golem เนี่ยนอกจากจะใช้เหล็กในการซ่อมนะผมก็สามารถใช้น้ำยา regen อ่ะโยนใส่มันได้นะครับนี่เดี๋ยวฟันใหม่นะเอาสักรอยหนึ่งแล้วกันครับปึ๊บประมาณนี้ครับผมแล้วก็ปาไปครับอ่านี่ครับผมนี่เห็นปะแบบหายอย่างรวดเร็วเลยครับเฮ้ยเฟี้ยวเหมือนกันนะเฟี้ยวเหมือนกันและอย่างสุดท้ายเลยนะผมก็จะเป็นแบบว่าตามหน้าปกคลิปเลยนะครับก็ สำหรับอันนี้เนี่ยผมไปดูมาแล้วครับผมเหมือนมันจะเป็นแบบว่า clickbait นะครับก็คือแบบมันไม่ใช่ portal ใหม่อะไรนะครับเหมือนมันจะเป็นแบบน่าจะเป็นดาบอะคุณผู้ชมเออดาบเพชรนี่แหละแล้วแบบแค่แก้ texture เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเห็นแล้วแบบมันเฟี้ยวดีก็เลยแบบอยากมาทำเป็นหน้าปกนะครับก็โอเคผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูคลิปกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงครับผมนี่ฮะชื่อคลิป A New Way to Build a Nether Portal นะครับหรือแบบเป็นวิธีใหม่ในการสร้างประตู portal นะครับมาดูเลยดีกว่าสาม สอง หนึ่งไปครับผมเอาละครับนี่ Nether Portal นะครับผมเป็นประตู Nether ที่แบบเอามาฟันลุงได้ด้วยนะหยิบ item frame มานะครับใส่เข้าไปครับผมจังหวะนี้ไหนดูซิทำอะไรครับโยกเฮ้ยขยายได้ด้วยครับนี่เป็นประตู portal นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็เป็นแบบแค่แอนิเมชันนะผมอ่ะแบบไม่ใช่ประตู portal จริงๆอะนะฮะโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ทุกหน้าปกที่ผมเอามานะผมก็จะมีแบบว่าเครดิตเจ้าของช่องหมดเลยนะครับก็สามารถตามไปดูกันได้เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ